ร้อนนี่ตายวันๆ 48 องศา 50 ก็ไม่รู้ ร้อนมันนี่ เอามากินบ้างอะพี่ทิม นั่งกินอยู่คนเดียว ว้าย อ้าย นี่วันนี้ฉันไปขายปลามาที่ในหลาด ที่พี่ทิมไปเข็นอวนมาแหละ เอามาตากแดดเดียวถึงไปขาย เฮ้ มือไม่ว่างเลยนี่
ขายดีอยู่ของในหลาด เห็นมือไม่ว่าง
ขายดีนะพี่ทิม หนังหวีแมงวัน ปลาทั้งเพก็ขายก็ได้กันมากเหมือนแหละ หนังหวีแมงวันขายไม่ออกเลย ขายได้ไม่กี่โล ชู้รักดีห้ามชั่ว รักชั่วห้ามเศร้า รักคนเมาห้ามเหล้า รักข้าวห้ามศพ ลักเขียบแกงวัวไม่ได้ อิ่ม ฮ้าย บอก เอ้า แม่ มาแต่หาหมอป่าใดเนาะ
พันพรือแม่ไปหาหมอ หมอว่าพรือมั่ง ฮะ
ถึงนี่กูมาเดิน ถึงกูว่าที่เอาเบี้ยที่มึงอันยืมกูไป 1,000 กัน เอามา
เอาตังค์ทำไรแม่ แม่จ่ายเลย เอานี่ที่ลูกยืมมา 1,000 เอา
ถึงเดี๋ยวกูที่ไปกินข้าวข้างนอก
หมอว่าเออแม่
แล้วหมอสั่งมาว่าให้กูกินข้าวกล้อง หมอว่าเติ้นนั้นแก่แล้ว สุขภาพไม่ค่อยดี ขาดสารไรต่อสารไรก็มาดู แม่กูก็ฟังไม่เข้าใจ แต่ว่าหมอสั่งมาว่ายายเอ้ย กินข้าวกล้อง
ที่บ้านน่ะข้าวยัง ทำกับข้าวไว้เต็มหมด ถึงแม่เดียวตังค์มาซื้อข้าวให้เรา
ว่าหมอสั่งมาว่ายายเอ้ย กินข้าวกล้อง ถึงมึงคิดแลแต่ข้าวกล้องอีจิม 50 บาท 40 ยังไม่ได้ บางร้านก็ 50 ถึงตังค์กูไม่พอเลย นี่หมอว่าต้องให้กินนานๆ ข้าวกล้องนั้นต้องให้กินเป็นเดือนๆ เลย ให้กินข้าวกล้อง
เดี๋ยว แต่ไม่ใช่ข้าวกล้องแบบนั้นแม่ ไม่ใช่ข้าวขาหมู ไม่ใช่ข้าวมันไก่ ข้าวกล้องมันคนละแบบกัน แม่เข้าใจผิดแล้ว ที่หมอสั่งอันแม่เข้าใจผิด
ข้าวที่เล่นยังอะมันไม่ใช่ข้าวกล้องเลยไอ้จิม นี่หมอว่าให้กินข้าวกล้อง มึงเข้าใจไหมอะ ข้าวเล่นเหมือนกันไอ้หมอ ไอ้นี่ก็ว่าให้ไปกินข้าวกล้อง เออ ต้องกินข้าวกล้องเลยแหละ ตามที่หมอบอกแหละ
ไม่จริงกับคนแก่นี่ไม่รู้อะไร หมอก็ไม่รู้ ไม่แหลงให้ชัด มา มา มา
ไอ้ไรลาวอะ